When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
วันนี้เราจะฝึกทำโจทย์นะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้จะฝึกทำโจทย์วันนี้จะเป็นโจทย์เขาเรียกว่าเบสิกนะฮะพื้นฐาน ที่เราจะต้องรู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำโจทย์ปัญหาที่มันมีปัญหานะ ที่มันเป็นปัญหาจริงๆอ่ะพรุ่งนี้ นักเรียนลอกโจทย์ลงไปเลยนะ ปริซึม สามเหลี่ยม มีปริมาตร 96 ลูกบาศก์เซนติเมตร และมีความยาว 4 เซนติเมตร จงหาพื้นที่ฐานของ ปริซึมนี้ นะครับดูซิว่าเราจะ มีวิธีการในการหายังไงแต่ก่อนอื่นเราต้องทำไมก่อน วาดรูปก่อน เราจดเสร็จแล้วก็ลงมือวาดรูปเลยนะ ก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะนี้นะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือให้อะไรมา ให้ปริมาตรมาใช่ไหมครับก็คือ96ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็ให้อะไรมา ให้ความยาวมาเขาถามว่าพื้นที่ฐาน เท่ากับเท่าใด พื้นที่ฐานเท่ากับเท่าใดนะครับ นักเรียนสังเกตสิครับว่าปริซึมเนี่ยมันมีพื้นที่ฐาน กี่ฐาน2ฐานนักเรียนดูนะครูติ๊กไว้ก่อนนะครับ นี่กับนี่นะ อ่ะเขาให้ปริมาตรมาใช่ไหมครับ เราก็มาดูซิว่าปริมาตร ปริซึม เท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง เราก็เอา4เนี่ยไปแทนค่าแล้วแก้สมการหา พื้นที่ฐานเมื่อแก้สมการหาพื้นที่ฐานเสร็จแล้ว ตอบได้เลยไหมครับ ตอบได้หรือยัง ตอบได้หรือยังครับ เพราะอะไรถึงตอบเพราะอะไรถึงยังตอบไม่ได้มีนักเรียนบอกว่ายังตอบไม่ได้เพราะอะไรถึงตอบไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีกี่ฐาน2ฐานแต่ที่เรากำลังหาเนี่ยมันมีอยู่กี่ฐานฐานเดียวดังนั้นเราต้องเอาคำตอบที่ได้ไปคูณอะไรนะไปคูณ2มันก็จะออกมาเป็นฐานทั้ง2เพราะเขาถามว่าพื้นที่ฐานเท่ากับเท่าไหร่ปริซึมมันมี2ฐานนะครับเมื่อหา1ฐานได้ก็ไปคูณ2ก็จะได้ พื้นที่ทั้งหมดของฐานปริซึม นะอ่ะ เราดูต่อเลยครับ ตั้งสูตรก่อนนะ ปริมาตรของปริซึมเท่ากับพทฐาน คูณกับ ความสูง พื้นที่ฐานนี่เราต้องการทำไมครับเราต้องการหาใช่ไหม เราก็เขียนลงมาเหมือนเดิม สูงให้มาหรือเปล่า สูงก็คืออะไรนั่นเอง สูงก็คือความยาวนั่นเองนะครับถ้าเอาไปตั้งเนี่ยก็กลายเป็นความยาว นะครับ ก็คือ4ปริมาตรให้มาหรือยัง ปริมาตรให้มาเท่าไหร่นะครับ96ก็ทำเหมือนในเรื่องของการแก้สมการทั่วไปนั่นเอง เราก็จัดการแก้สมการสิครับ ดังนั้นพทฐาน เท่ากับ96ทำอะไรกับ4หาร4สรุป ฐานเท่าไหร่ครับ ฐานเท่าไหร่นะ4หาร96ได้4 1เป็น4 4 2เป็น8เหลือเศษ1 4 4 16ได้เท่าไหร่ครับ24แสดงว่าฐานเท่ากับ24ตอบ24ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่กี่ฐาน ฐานเดียว24ถ้า2ฐานเท่าไหร่48เราก็ตอบว่างี้ครับ ดังนั้น ฐาน ของ ปริซึมโทษที ดังนั้นฐานของปริซึม เท่ากับ24คูณกับอะไรครับ2เลยได้อะไร48หน่วยเป็นอะไรครับ ฮะ หน่วยเป็นอะไร หาพื้นที่อ่ะ ตารางนะครับไม่ใช่ลูกบาศก์นะ หาพื้นที่เป็นตารางนะครับ ตาราง เซนติเมตรนะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ มีนักเรียนบางคนนะครับหาเสร็จแล้วตอบเลย ได้ไหม ไม่ได้อย่าลืมว่ามันมีกี่ฐานครับ2ฐานต้องเอาไปคูณอะไรด้วยไปคูณ2ด้วยจริงๆแล้วก็ตอบ48ตารางเซนติเมตร พอได้นะครับ ไม่ยาก ถ้างั้นเรามาดู ในสไลด์ต่อไปเลยครับ นะอันนี้ตอบก่อน48ตารางเซนติเมตร ข้อนี้ ตรงนี้มันอาจจะติดขอบไปสักนิดหนึ่งนะแต่นักเรียนพอจะมองเห็นใช่ไหมครับ แท่งนะ ปริซึมสี่เหลี่ยมแท่งหนึ่งยาว16เซนติเมตร มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง5เซนติเมตรและมีปริมาตร800ลูกบาศก์เซนติเมตรจงหาพื้นที่ผิว นะจงหาพื้นที่ผิว รู้สึกว่า ในวันนี้ข้อนี้ น่าจะค่อนข้างยุ่งยากมากที่สุด นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเรียน นะนักเรียนก็ดูดิครับว่ามันน่าจะทำอะไรก่อนดี เสร็จไหมครับ เสร็จแล้วนะ เรามาดูที่โจทย์นิดหนึ่งนะครับ เราลองมาช่วยกันวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าโจทย์ต้องการอะไร แท่งปริซึมสี่เหลี่ยมแท่งหนึ่ง ยาว16เซนติเมตร มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง5เซนติเมตร และมีปริมาตร800ลูกบาศก์เซนติเมตรจงหาพื้นที่ผิว ดูจากโจทย์แล้วนะครับ เขาให้ปริมาตรมาให้ความยาวมาแล้วก็ให้ความกว้างมา ขาดอะไรไปตัวหนึ่ง ขาดอะไรครับ อาจจะเป็นความหนาก็ได้หรือความสูงก็ได้ที่ขาดไป ดังนั้นเราต้องหาอะไรก่อน หาไอ้ตัวที่มันขาดไปอ่ะก็คือความหนาความสูงให้ไหมยังเขาให้ความยาวมาแล้วความกว้างขาดความสูงหรือความหนา แล้วแต่เขาจะกำหนดนะครับขาดไปตัวหนึ่ง เมื่อขาดไปตัวหนึ่งเสร็จเราก็จัดการแก้สมการหาตัวนั้น พอหาเสร็จเขาถามว่าอะไรครับจงหาพื้นที่ผิวเราก็เอาไอ้ ตัวเลขทั้งหมดที่เราหามาได้เนี่ยมาหาอะไร มาหาพื้นที่ผิว ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าข้อนี้เราต้องหาอะไรก่อนอันดับหนึ่ง หาความสูงก่อนอันดับหนึ่งหรือจะเป็นความหนาก็ได้นะฮะความหมายเดียวกัน พอหาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวเลขทั้งหมดที่เราได้เนี่ยมาหาพื้นที่ผิวของปริซึมก็จะได้คำตอบออกมานะครับดังนั้นเรามาดูในวิชวลครับ เราก็ตั้งก่อนเลยครับขอให้ปริมาตรมาใช่ไหมตั้งก่อนเลยว่า ปริมาตร ปริซึม เท่ากับพอทอฐาน คูณกับ สูง นะฮะพอทอฐานคูณกับสูง ฐานนี่ประกอบไปด้วยนะ ความยาวกับความ ยาวความอะไรครับ ความกว้างก็ได้นะแล้วแต่นักเรียนจะใส่ลงไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอะไร มันเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมแต่เราไม่รู้ว่าสี่เหลี่ยมอะไรบอกไม่ได้ก็อ่ะเขาบอกมาว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับผืนผ้าฐานก็จะเป็น กว้างคูณยาวแล้วก็คูณอะไร สูง ออกมาเป็นแบบนี้ นะฮะ เราไปดูซิเขาให้กว้างมาเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับกว้าง 5ยาวเท่าไหร่เอ่ย ตามนี้เลยตามนี้เลยยาวเท่าไหร่นะ ยาว16สูงรู้ไหม ไม่รู้เพราะไม่ได้ให้มาปริมาตรให้มาไหมครับ ปริมาตรให้มาไหมให้มา800ลูกบาศก์เซนติเมตรเรียบร้อย เราลองแก้สมการหาความสูงเลยครับ คือมันยังไม่ค่อยยากนะครับครูก็เลยจะไปไวสักนิดหนึ่งนะถ้ามันมีอะไรที่ซับซ้อนเนี่ยก็จะไปช้าๆอันนี้มันเหมือนกับว่านักเรียนเนี่ยเคยผ่านมาบ้างแล้ว นะครับเป็นว่าเป็นการแก้สมการเป็นการแทนค่าตัวเลขลงไป ในที่เขากำหนดมาให้เองว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นั่นเองนะฮะได้อะไรครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้คุณก็ได้อะไร5 6 30 5 1เป็น5ทดอีก3เป็นเท่าไหร่ครับ80 80แล้วเอามาทำอะไรกับ800ไวไปไหมเนี่ย ไวไปไหมครับห้อง3ห้อง4ห้อง5ไวไปไหมครับ ไม่ตอบนะแสดงว่าไม่ไว นะครับก็คือมันเป็นการแก้สมการตามปกติอะที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับก็ มันไม่มีอะไรเลยเว้นแต่ว่านักเรียนไม่รู้แค่นั้นเอง ทำไม่ได้นักเรียนก็จะไม่ได้ตรงนี้มา นะครับ หรืออย่างนี้ก็ได้อ่ะ ได้ไหม80คูณกับความสูงได้ไหมครับ เท่ากับ800ดังนั้นสูงอย่างเดียวคืออะไร ก็คือ800หารด้วย80เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ10สรุปแล้วสูงเท่าไหร่ สูง10นะครับสรุปแล้วสูง10นะอ่ะต่อครับ แต่เขาต้องการความสูงไหม ไม่ได้ต้องการนะครับเขาต้องการหาอะไรพื้นที่ ผิวแค่นั้นเองนะครับหาพื้นที่ผิวแต่เราต้องใช้ความสูงด้วย เราก็มาต่อครับ พอทอ ผิว ของ ปริซึม เท่ากับอะไรนะ2พอทอฐาน คูณกับ สูง เรียบร้อย จุดประสงค์ของเขาก็คือว่าจะต้องหาพื้นที่ผิวแต่จะหาพื้นที่ผิวได้จะต้องรู้ก่อนว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วก็สูงเท่าไหร่ดังนั้นในข้อนี้เขาให้ความ ยาวมาให้ความกว้างขาดอะไรครับ ขาดความสูงเราต้องหาความสูงให้ได้ อ่ะต่อครับ2พื้นที่ฐาน เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวกว้างเท่าไหร่ครับ กว้าง5ยาว16นะครับอ๋อโทษทีอันนี้ต้องเป็นอะไรโทษทีไม่ใช่คูณนะครับเป็นอะไรเนี่ย เป็นบวกโทษทีนะ นี่ผิดเลยเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่โทษทีนะ เกี่ยวพันกับเรื่องเมื่อกี้2พื้นที่ฐานบวกกับ พอทอ ผิวข้างนะฮะโทษทีนะครับเมื่อกี้ มันเกี่ยวพันกับข้อเมื่อกี้นะครับก็เลยไปเลยนะครับ เลยไปเลยโทษทีนะครับอันนี้ไม่ใช่นะก็จะเป็นสูตรอันนี้นะครับ2พอทอฐานไปคูณสูงก็หาไม่ได้นะ2พอทอฐานต้องบวกอะไรครับ พื้นที่ผิวข้างนะแบบนี้ ต่อครับ บวกกับ อะไรครับ บวกอะไรต่อ อันนี้คือพื้นที่ฐานใช่ไหมพื้นที่ฐานคือกว้างคูณยาวใช่ไหมครับสองพื้นที่ฐานคือกว้างคูณยาวกว้างเท่าไหร่นะ กว้าง5ยาว16สองพื้นที่ฐานก็คือคูณอันนี้ก็มีปัญหานะครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างในสูตรว่าไงนะ เส้นรอบฐานคูณกับความสูงเราก็ต้องมาดูครับเส้นรอบฐานคืออะไร เส้นรอบฐานคืออะไร นักเรียนฟังก่อนนะนักเรียนดูนี้ก่อนนะครับ บางทีนักเรียนจะสับสนดูนะ เมื่อกี้เนี้ย เราเอาฐานเนี่ยคืออะไร5คูณกับ6ใช่ไหม5คูณกับ16แสดงว่าเราเอาตรงนี้เป็นฐานถูกไหม เห็นไหมเนี่ยเราเอาตรงนี้เป็นฐานนะครับ ดูนะเห็นไหมเนี่ย5คูณกับ16แสดงว่าเราเอาช่วงนี้เป็นฐาน เนี่ยเราเอาช่วงนี้เป็นฐานเราช่วงนี้เป็นฐานและเอาไอ้พวกรอบๆเนี่ยเป็นผิวข้าง ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนให้ตรงนี้เป็นฐานมันก็คือ5คูณอะไร5คูณ10นะครับมันก็คือ5คูณ10แต่ในเมื่อเราเอาตรงนี้เป็นฐานนักเรียนดูนะครับมันอาจจะสับสนสักนิดหนึ่งมันแล้วแต่ว่าเรากำหนดอะไรเราเอาตรงนี้เป็นฐานนะครับเราตรงนี้เป็นฐานดังนั้นการหาพื้นที่ผิวข้างเนี่ยก็คืออะไรครับ เส้นรอบฐานเราเอาตรงนี้เป็นฐานเส้นรอบฐานคืออะไรมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ มี5บวกกับ5บวกกับ16แล้วก็บวกกับ16เรียบร้อย ลองหาสิครับได้อะไร แล้วก็คูณกับอะไรครับคูณกับความสูงก็คือ10นั่นเอง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะ บางทีนักเรียนอาจจะสับสนทำไมไม่ใช้5บวก5บวก10บวก10เพราะอะไรครับเพราะว่าเริ่มแรกเราใช้อะไรเป็นฐาน5คูณกับ16เป็นฐานคือเริ่มแรกเราใช้ตัวนี้เป็นฐาน เราก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นฐานทำไมไปตลอดไปนะครับ อ่ะ หาตรงนี้ได้อะไร ตรงนี้ได้อะไรครับ5 6 30ใส่0ทด3 5 1เป็น5เป็น80 80คูณกับ2ข้างในได้อะไรข้างใน ได้อะไรฮะ42อันนี้เป็น32บวก10เป็น42คูณกับอะไร คูณกับ10อ่ะ นะครับที่เหลือนักเรียนไปทำไมมา ที่เหลือนักเรียนไปทำเองหน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นตารางหรือลูกบาศก์ตารางเพราะเราหาพื้นที่ผิวนะครับนักเรียนก็ไปดูมาว่า มันจะตอบว่าอะไรนะดังนั้นครูฝากการบ้านไว้นะครับเปิดหน้า61การบ้านนะครับนิดหนึ่งนิดเดียวเอง1 นาทีก็เสร็จแล้ว การบ้านนะครับ การบ้านนะ หน้า61ครับหน้า61ไปไกลเลย เรียน 2-3 หน้าการบ้านอยู่ไกลเลยนะ หน้า61ข้อ1ติ๊กไว้ข้อ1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 ข้อ2ข้อ4 1 2 4ส่งวันอะไรนะ พฤหัสนะครับวันนี้ก็นะครับไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เป็นการทำโจทย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่ออีก1วัน นะครับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
คุณค่ะ